4x400 เมตร รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีหญิง รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 6 โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมา ช่องวิ่งที่ 5 โรงเรียนมารีรัตน์ ช่องวิ่งที่ 4 โรงเรียนมารีวิทยา ช่องวิ่งที่ 3 โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ช่องวิ่งที่ 2 โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ และช่องวิ่งที่ 1 โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น
กรรมการฟาวล์อีกครั้งหนึ่ง นักกีฬาจากเมืองนนทบุรีที่ได้ที่หนึ่งเมื่อสักครู่ 4x400 เมตร หน้าตารูปร่างดีทุกคน
ตัวไปแล้วครับรายการของรายการที่2ในการวิ่งผลัด 4x400 เมตรรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศครับ
โรงเรียนมารีวิทยา มารี ศรีสด ดูเหมือนว่าคนเชียร์จะสนุกกว่า
ขยับของทีมครับ ของเดิมก็เป็นทีมเรียนการของเรียนการของขอนแก่น
2 นาที
ช่างยกนี่ยกพอก็
2 นาที 13
ของทางโลกครับ เด็กถือยังอยู่ในทางโค้งเลยครับ
ไม้สุดท้าย3 นาที 4ไล่แรงก็เหนื่อยแรง
ห่างประมาณ100 เมตรครับ โค้งถึงโค้งเลยครับ
150 เมตร
ขึ้นมาครับอันดับ2ครับ
หมด ไม้สุดท้าย
จังหวัดขอนแก่นครับขณะนี้ไล่หลังอันดับ 2อยู่ครับ
ไม้ที่ 3 เป็นลมหนึ่งคน
มาดูครับจังหวะนี้ครับ
อาจจะเป็นตะคริว
มาแล้วอันดับหนึ่งครับตอนนี้ครับ ยังวิ่งมาครับ ไปครับจังหวะนี้ พยายามบีบตัวเองให้ได้มากที่สุดครับเร่งตัวเองให้มากที่สุดครับเพราะว่าเป็น
4 นาที 10 วินาที ที่สอง
เลือกมาครับ อันดับ3ครับเจ้าข้าวครับ
4 นาที 20ที่สามขอนแก่นและที่สาม4 นาที 23 มั้ง26เก่งมากทุกคน
เจ็ดครับ ตอนนี้กระตุกนิดนะครับ ดูช็อตอีกครั้งหนึ่งครับ
4 นาที32 วิ 37 วินาที มีคนหนึ่งเป็นตะคริวไม่รู้ทีมอะไร